ศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 21 ขอสรุปผลการปฏิบัติงานที่สำคัญในรอบเดือนที่ผ่านมาเพื่อกรุณาทราบดังนี้ เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2559 ศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 21 ได้จัดพิธีลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี เนื่องในวันคล้ายวันประสูติ 4 กรกฎาคม 2559 ณ กองบังคับการศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 21 โดยมีพันเอกกิติพงษ์เนื่องชมพู ผู้บังคับศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 21 เป็นประธานในพิธี ห่วงวันที่ 27 มิถุนายน ถึงวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมา ศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 21 ได้จัดกิจกรรมการฝึกทบทวน บุคคลท่ามือเปล่าให้กับกำลังพลของหน่วยในภาคเช้า และร่วมออกกำลังกายในภาคบ่าย เนื่องในสัปดาห์ความพร้อมรบของกองทัพภาคที่ 2 สรุปยอดการรับสมัครและรายงานตัวนักศึกษาวิชาทหารเพื่อเข้าฝึกวิชาทหาร ประจำปีการศึกษา 2559 ห่วงที่ 1 รวมยอดชั้นปีที่ 1 ถึงชั้นปีที่ 5 จำนวน 10,597 นาย นักศึกษาวิชาทหารชายจำนวน 8,243 นาย นักศึกษาวิชาทหารหญิงจำนวน 2,354 นาย การฝึกภาคปกติของนักศึกษาวิชาทหารประจำปีการศึกษา 2559 ได้เปิดการฝึกที่ศูนย์ฝึกโรงเรียนพิมายวิทยาเป็นศูนย์แรก โดยเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2559 ได้เรียนเชิญผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 21 กรุณาเดินทางเป็นประธานในพิธีไหว้ครูของนักศึกษาวิชาทหาร ศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 21 ได้ดำเนินกิจกรรมตามโครงการคนไทยหัวใจเดียวกัน ในพื้นที่รับผิดชอบจำนวน 8 ครั้ง มณฑลทหารบกที่ 21 ได้มอบให้ศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 21 ดำเนินกิจกรรมตามโครงการนักศึกษาวิชาทหารเพื่อความมั่นคง ประจำปี 2559 โดยเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2559 ได้กระทำพิธีเปิดการอบรม โดยมีผู้บังคับศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 21 เป็นประธาน ศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 21 ได้ประสานการปฏิบัติกับคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดชัยภูมิ ให้การสนับสนุนรด.จิตอาสา ตามโครงการเผยแพร่และประชาสัมพันธ์การออกเสียงประชามติ โดยรด.จิตอาสา เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 2559 ได้จัดการอบรมให้ความรู้การออกเสียงประชามติ ให้แก่รด.จิตอาสาของพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาจำนวน 300 นาย ณ สตาร์เวลบาหลี รีสอร์ท อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา และเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม 2559 ได้จัดการอบรมให้ความรู้การออกเสียงประชามติ ให้แก่รด.จิตอาสาของพื้นที่จังหวัดชัยภูมิจำนวน 200 นาย ณ โรงแรมชัยภูมิปาร์ค อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ ซึ่งรด.จิตอาสาที่ได้รับการอบรมจะช่วยเหลือคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดดำเนินการเผยแพร่และประชาสัมพันธ์การออกเสียงประชามติ ในพื้นที่ของตน จนถึงวันที่ 5 สิงหาคม 2559 และคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดจะแต่งตั้งให้รด.จิตอาสาดังกล่าว ได้เป็นผู้ช่วยเหลือในการปฏิบัติหน้าที่ประจำหน่วยออกเสียงประชามติหน่วยละ 2 นาย ในวันที่ 7 สิงหาคมอีกด้วย ศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 21 ขอจบการชี้แจงเพียงเท่านี้ครับ